ครับก็สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับของวัน อาทิตย์นะครับที่ 2 เมษายน 2566 นะครับ สำหรับวันนี้ซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน 2 เล่มนะครับในราคาเล่มละ 800 บาทนะครับ ปกติเราขายที่ราคา 1,280 บาทนะครับ เล่มที่ 1 นะครับนี่จะเป็น ฝักและก็ด้ามไม้ตาลนะครับส่วนเล่มที่ 2 ฝักและด้ามจะเป็นไม้พยุงนะครับ โดยทั้งสองเล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟ 2 รอบนะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับโดยเล่มแรกนะครับใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.5 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับ เล่ม ไม้ตาลนะครับฝักแล้วก็ด้ามไม้ตาลนะครับเล่มแรกนะครับเล่มที่2นะครับ ใบมีดยาว 11.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.7 นิ้วท้องกว้าง 2 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับอันนี้ด้ามและฝักเป็นไม้พยุงนะครับผม ไม้พยุงทั้งด้ามทั้งฝักนะครับสวยงามมากครับแดงดีมากครับไม้พยุงนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาในการใช้งานอะไรนะครับส่งซ่อมส่งเคลมฟรี หรือใช้งานไปนานนะครับมันเก่ามันอะไรส่งสปาได้ฟรีนะครับหากซื้อไปไม่พอใจในตัวสินค้านะครับเรายินดี เปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ในราคาเล่มละ 800 บาทนะครับสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ 0639845673 ครับ 0639845673 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0619600789 ครับ 0619600789 นะครับ ครับก็ฝากติดตามผลงานทางเพจ โรงตีมีดรวยทันใจด้วยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจนะครับหรือติดตามตัวตนของน้าป้อทาง Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับน้าป้อชัยภูมิครับ หรือติดตามผลงานมีดก็ที่ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจก็ได้นะครับอีก ที่หนึ่งนะครับ ทักปิดได้เลยนะครับในราคาเล่มละ 800 บาทนะครับสนใจทักปิดได้เลยครับ 0639845673 นะครับ 0639845673 ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ 0639845673 นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม